สวัสดีครับ วันนี้เรามาใส่เบ็ดอีกเส้นเคยครับผม ครับมากับเซียนนายอีกแล้วครับ
เก้า
แต่ว่าสิสิบ่ได้ใส่ไปทางหุ่นครับ
ไอ้บอย ชิบหลังเด้อ
เออ เซียนนายเขาสิใส่ไปทางหุ่นครับ ผมก็สิใส่มานี้ ไปหัน ของผมประมาณสามสิบหลังครับ ของเซียนนายยี่สิบกว่าหลังครับ ครับผม
อันเนี้ย
ก่อนรับชมก็ ฝาก กดไลค์ กดติดตาม
รวมไปเด้อ
กดกระดิ่ง
รวมได้มันนะ
เออ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา <laughs> คลิปดีวะนาย
อืม
ดีเนาะ
เอานี้ดันไป
มึงมีถุงใส่วะ
เราเอง
มึงเอาใส่แน่น เออนั่นแหละ อู้ ขอขอตัวใหญ่น้ำจักสองสามตัวหน่อย ไม่มีอีกตัวตัวใหญ่ นี่ครับ ขี้เดือนใหญ่ครับผม นี่ครับเบ็ดผมดาวไม่ไหมแล้วครับมื้อนี้นะครับผมไปดาวมา ครับผม เมื่อยครับผมเพิ่งก้นขี้กระเดือนแล้วมา ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงกว่าๆครับผม บ่ทันค่ำครับถ้าฟ้ามืดฝนสิตกครับ มันตกไปแล้วล่ะครับเทื่อนึง นี่ครับผม
อ่ะทำยังไงพ่อปะ
ฮะ เออพอทำนี้แหละบ่เอาหลายดอกเจ็บคอ
อะไรตัวเนี้ยสองตัว
มึงเอาตัวนี้แค่สองตัวเลย
น่ะ
มึงบ่ใส่หลายบ่
บ่
เบ็ดโฟมไหม ตัวไหนไปก็ได้
บ่
หลังแรกขอใส่ตรงนี้ก่อนแล้วกันเป็นมุม
บ่
บ่แมง <laughs> ตัดตัด นี่ครับผมมองนี้ครับ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวสิย้ายไปหม้องอื่นอยู่ เออสิไปทางพุ่นอยู่
เราใส่ทั้งหมดเนี่ย อืมว่าใส่หรอไม่บอกว่ามันเก่ารู้สึกแต่มันเก่า
เออกูกูใส่หนีไป ไปทางพุ่นแล้วก็ไปทางพุ่น ครับผม ผมมีเสียบใส่มึงนี้นะครับผมหลังแรกนี่ครับผม
ผู้ใดวะไม่รุ่นใดวะ เดี๋ยวเจออุตายเลย
กูเก่งหลายพูดหน่อยๆ
ว้าย
เอียง
ตก
<laughs> แต่ซ้ำนี่ก็ย่านแล้วนี่ เราใส่เราใส่ลงจมบ่ไปไหน
นะ
เราใส่ลงจมบ่
บอใส่เยอะมันด้วย
แต่ โอ้สูตรสูตรปลาควายเลยขี่เดือนร้อย นี่ครับ เขาก็สิใส่ให้เบิ่งซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะหลังเดียวครับผม มันจังสีบ่เสียเวลาการใส่ของผมครับ ผมก็สิตัดไป ตอนใส่เสร็จเลยครับผม ไปครับผม มันครับพ่อก็ใส่มาฮอดพี่ครับนี่ครับ หลังนี่ดิ้นครับผม ถือปลาเข็งครับผม โอ้ย นาย หนึ่งแต้มแล้วหนึ่งแต้มแล้ว หนึ่งแต้มแล้วปลาเข็งหนึ่งแต้มแล้ว หนึ่งแต้มแล้วนายหนึ่งแต้มแล้ว <laughs> เอาลงหันนี่ครับได้เลยครับผมผมเพิ่งลงเวทขั้นนี้ ได้เลยครับผมปลาเข็ง แม่น้อยๆไปครับผม ใส่ต่อครับท่านได้ใส่เบิดเยอะปุ่นนะเบ็ด ไปครับผมครับผมมาเบื้องหลังนี่ครับ ถืออีกแล้วครับปลายังกระบรุ ปลาช่อนน้อย โอ้โห กินลึกซะด้วย นายอีกแต้มหนึ่งวะ ปลาช่อนน้อยหามเลย เนี่ยผม บ่อใหญ่ครับบ่อใหญ่ ปลดแล้วก็เบื้องหลังต่อไปครับผม ไปครับผมกลับบ้านนี่ครับผม หลังนี้ดิ้นครับ ปลาอย่างยีกตัวน้อยๆปลาเข็งอีกแล้ว กินลึกอีก โอ้ มีแต่ปลาเข็งน้อย คือมีปลาเข็งใหญ่ๆนะครับครับผม เสียไปเบิ้งอีกครับว่ามันถืออีกบ่ ไปครับผม นี่ครับผม หกโมงครึ่งครับ บรรยากาศ สวยๆครับผมก็ใส่เสร็จแล้วครับผม เอากสิกลับครับก็ได้ อยู่สามตัวครับปลาเข็ง ปลาเข็งกับปลาคอ นี่กล่องคือมัว ครับ ไปครับผมกลับบ้าน มาครับผม มายามเบ็ดต่อครับผม ยามมาแรงครับผมฮะ
เหยื่อ เหยื่อของอะไร
เอากูลืม <laughs> ผมก็สิไปเอาเอียกันครับผม ลืมลืมลืม นี่บ้านนาครับบ้านนา มา งามเติบอยู่ครับงามเติบอยู่ฝีมือผม ครับกันสิพยายามเบ็ดกัน
ไอ้หอต้นไม้คุณบ่ นะ
ฮะ
ไอ้หอต้นไม้คุณบ่
บัว ยังว่าบ่ได้ชาร์จ บ่ได้ชาร์จเลยดิ
ของหลายบ่ได้ชาร์จเลย
เบ้ยดีแล้ววะ
อ๋อกับพี่กับพี่
อ๋อ <laughs> บอกไปว่ามาสีห่างแล้วไปครับผม พยายามครับผมก็สิแยก ไปคนละทางครับเซียนนายครับผม มื้อนี้ เพราะว่าเดี๋ยวจังมาทายเบิ่งของเซียนนายนะครับว่ามันสิได้ ปลาบ่ครับ ไปครับ ไปเบิ่งเบ็ดกัน เบิ่งเหยื่อผม เหลือสามตัวครับ มายามครับผม โอ้ตาย ไปครับ ไปเบิ่งว่าสิถือบ่ โอ้ย ทันกินนะผม ผมก็มาเร็วอยู่ เร็วเติบอยู่ครับ ทุ่มเครื่องครับผม หลังนี้เหยื่อยังเหลือครับ ไปต่อครับผม อืม หลังนี้ถึกดึงแห้งเติบ โอ้โห ปลาไหล นาย ได้ปลาไหลวะ เออ โตบักเงาเลยวะ สงสัยตายแล้วมั้ง อ้าวหลุด <laughs> บ่ทันตายกูมันตายห่างไอ้กูละดึงขึ้นมาเลย หลุดครับผม <laughs> โอ้ มันหันมันได้เลยครับผม หลุดครับผมก็ใส่เหยื่อครับ ไปเบื้องหลังต่อไปครับ เมื่อกี้ก็หลุดครับผม ดูหลังนี้ อู้ถึกดึงเข้าไปอีกแล้ว ถือบ่เนาะ โอ้บ่ถือ เหยื่อขึ้นหนึ่งทึ่งเลย มึงเฮายัง เฮายัง เฮาเขียด เรียบร้อยครับ เบ็ดขาด <laughs> โอ้ เสือก เสือกว่าดีว่ะ โอ้ เทือกจ้ะ ป้ายัง ดีอยู่ถือว่าเก่ง ทางนี้เด้บ่ถือจักตัวเบ็ดขาดพร้อม ไปครับต่อครับ โอ้ เห็นปะครับเห็นปะครับ เห็นปะครับ ถืออีกแล้วครับ ปลาเข็งครับผม ผมก็สิขออนุญาตปลดนะครับ นี่ครับ นี่ครับปลาเข็งครับ กินลึกอีกแล้ว ถือปลาเข็งน้อยวะ เนี่ยผม ก็จะเอาใส่ถุงเลยครับ เหยื่อก็ใส่เหยื่อนี่นะครับผม มาครับผม หลังนี้ไม่โดนนะ หลังนี้ก็ท่านถืออยู่
เดอะบอย มองศิลาลงเลย
ลึก <laughs> ผุยมันต้องมันต้อง เอียง
เดี๋ยว
เอา ถือนะ นี่นี่มันต้องย่างไปทางนี้ แม่งขากูลงเต็มๆเลยสัตว์เอ้ย ลึกชิบหาย เนี่ยหลังนี่กระเด็น ดึงขึ้นมาพี่เลยพี่น้อง แต่บอถือครับผม
ก็จะดูดน้ำตัวนี้
อืม ครับหลังก็ไป อันนี้ก็เยื่อเบิด ต่อผม
คอปลาเข็ง
หลังนี่เถือครับผม ปลาเข็ง วู้ รุดอีก ว้าวสิรุดแม่ใหญ่อยู่แม่ใหญ่อยู่
อุ้ย ปักตา
อ่ะถ่าย
ซ้ำๆหลาล่ะมัน
ถ่ายดิ
หรือหน่อยก็ละ
อู้ตาแตกเลยครับผม ปลาตาบอดครับมาติด เบ็ดผม บอดจริง โอ้ยมันคือมีแต่ปลาเข็งเลย สองแต้มแล้วครับผม มันคือบ่หมานว่ะ สาดดาวเบ็ดมาใหม่บ่หมานเลย
บ่รู้
เป็นน้ำ เป็นน้ำผู้ใด
เป็นเป็นน้ำบ่อ เป็นน้ำปลามันสิกินบ่กิน
คือบ่ถือปลาควายไงสามตัว อุตส่าห์ใส่ขี้ได้เดือนบอกไงปลาเข็งยังมากินเซ้ย หงึด มาแดก มันกระบด
มันกดบ่ได้ เป็นหมดเป็นหมด
เหยื่อยังยัง
ใส่ใส่หลายบ่
ฮะ
ใส่หลายบ่
บ่ไหล
เยอะเหลือ
เอ้าอยู่หันก็ใส่ดิ
เหลืออยู่
เหลือบ่เอามันไปชิดๆออกข้างนอกกันนะ
เหลือ
เออชี้ได้ไหม เยี่ยเบิดบาด โอ้ถืออีกแล้วครับปลาหมออีกแล้วเอาถือเอา โอ้ ตาย นี่ครับ มันก็มีแต่แม่ใหญ่ๆอยู่แหละครับผม
แยกหมดแล้ว
แยกกันเบิดเลยดิ
นั่น
โอ้เอาถือกล้องนี่ ถือกล้อง <laughs> เซ็งว่ะ ลุ่น ลุ่นว่าเยี่ยเบิดว่ะอู้ยังอยู่ <laughs> นี่ครับผม แม่ใหญ่เติบอยู่กะพอดีอ่ะ ลุ่นเรื่อยเยี่ยยังบ่อีกตัง แป๊บเดียวเท่านั้นนะถึก ป่า โอ้ตัวนี้ดิ ก่อนสิกลับบ้านก็ได้ตั้งสามตัวเนาะ ไปเฮาไปต่อครับรุ่นต่อว่าสิได้บ่ ก็ยามเบิดแล้วล่ะครับผม แต่ก็สิรุ่นต่อว่ามันได้บ่ ครับผมเฮาก็ยามเสร็จแล้วครับผม
เฮ้ยแต่มันเด็กกินปลาเหรอ
ก็ได้อยู่สามสี่ตัวกับของเจ้านายครับผม ถ้าไปเบิ่งมื้ออื่นเช้าครับผมไปครับผม มาครับยามเบ็ดยามเช้าครับผมตอนเช้าครับผม เมื่อคืนก็ได้อยู่ครับสามตัวครับ รวมกันครับตอนสิกลับบ้าน ก็เป็นหกตัวนะครับของเจ้านายน้ำโตหนึ่งครับเจ็ดครับ มาครับผมมายามครับหลังแรกวางเลยครับ จมมับครับผมหลังแรก จมมับ ถือบ่บ่ บ่ถือดอก จมมือซื้อแต่ว่าถือครับผม อู้หูนี่ครับหลังแรกครับ ถือกงาครับผม ไปต่อครับผมหลังนี้ ครับผม ถือครับผม ไปยังวู พอเข็งอีกแหละ โอ้ยหลุดซ้ำฮ่า <laughs> ว่าหมานแถมมาหลุดอีก ดึงขึ้นมาเลยปูดเลยหลุดอีกแล้วครับผม ไปครับต่อหลังต่อไปครับ <coughs> จะถูกสักหลังไหม ยามเช้านี่แหม ว่าเห็นติ่งเลย หลังนี้ก็ว่าติ่งครับ บ่ถึก จมมือซื้อแต่บ่ถึก บ่ถึกจากหลังอย่างเดียวเลยครับ หลังนี้ก็บ่ถึก เหยื่อยังเหลือครับ หลังนี้ก็บ่ถึกครับผม บ่หมานบ่หมาน ไปครับเบิ่งอีก มาดูหลังนี้ครับ เอาถือครับผม ถือครับผมโอ้ ปลาเข่งน้อยอีกแล้ว เห็นแต่ปลาหมัวน้อย อืมบ่ได้ตัวใหญ่จักเทื่อ หลังนี้เหยื่อกับเบิดครับ หลังสุดท้ายแล้วครับผม บ่ถือครับผม โอ้ตาย ยามเช้ามาบ่หมานเลย โอ้ย กะเบิดเบ็ดแล้วครับผม เสียนในก็บ่ได้แล้วครับเสียนใน ทางนี้ก็บ่ได้ครับยามเช้า ไปครับผม กลับบ้านครับ